นี้ท่านรองพาเรามาทุลักทุเลทัวร์ หัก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 
9
หักหัก หัก
อืม
โอ้ยนะครับ
เก่งมาก
ครับไต่ขัวไป หา สวนบักทุเรียนครับ ไปเราไปต่อกันครับ เราไป วันนี้มาสวนทุเรียนสวนนิตยานะครับ มีขัวนะครับมีขัว ไป ไต่ไป ลองเบนไปก่อน โอ้ไม่หักครับมีแต่ไม้ไผ่ป่า แข็งๆเท่านั้นเลยครับ ไปได้ห้องมอไซค์ผมครับ มอไซค์ก็ไปได้ โอ้อันนี้เป็นปล่องใหญ่นะครับ โอ้ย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  ไปเรื่อยๆครับ สวนทุเรียน สวนนิตยาครับอันนี้ โอ้สวย โอ้ บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับวันนี้ นี่ ทางเข้ามา ถึงแล้วครับสวนนิตยา เดี๋ยวเราไปดูกัน
อ๋อของที่เรียนสมุน
วิสาหกิจชุมชนบ้านจรัส ป่าไผ่สวยนะ นี่ครับเจอต้นทุเรียนแล้วครับ ต้นทุเรียนภูเขาไฟเฮ้ย ทุเรียนบัวเชษ โอ้ เริ่มเจอ กระท่อมแล้วครับ เนี่ยต้นทุเรียนครับ ต้นทุเรียนบัวเชษ ไปเรื่อยๆ เริ่มเจอควันไฟแล้วครับคุณผู้ชม โอ้ ว้าว ถึงแล้วครับสวน นิตยา มีทั้งต้นยางพารา มีทั้ง ต้นทุเรียน อู้ กระท่อมสวยมากครับบ้านสวยมาก
แต่ว่าสวนนี้ไม่เยอะ จะเป็นสวนใน
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่มาเจอตัวจริงเสียงจริง
เคยเห็นแล้ว
เนาะ เคยเห็นแล้ว
อ๋อพี่โต้บอกว่าถ้าเห็นต้องรู้ว่าพี่โต้
มา
ครับ
2-3 ครั้ง4 ครั้ง
พี่โต้มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
พี่โต้ไม่บอกหนูเลย
มาแล้ว
โอ้สวยมากครับคุณผู้ชมถึงแล้วเนี่ยครับ อู้เป็นบ้านสวยมากออกแบบเองใช่ไหมครับเนี่ยครับ นี่คือพี่นิตยานะครับ เจ้าของสวน เห็นต้นบักหงแล้วต้นบักหง ละห้องละห้อง
ไปดูฝั่งนู้นหน่อยนะคะ
โอ้ ละห้องยาวแท้นี่
ทำสะพานเหรอ
ทุเรียน กี่ปีแล้วอ่ะ
9
9 ปี
ปลูกทุเรียนมา9 ปี
ตั้งแต่ที่พี่นิดบอกนะเมื่อกี้ค่ะ
เนี่ยพามาดูลูกทุเรียน
กลัวเลย
ไม่สร้างเสร็จแล้วแต่ว่ามันทางออก
อุ้ย ออกผลผลิตเยอะเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม
จะต้องทำให้เป็น
น้ำมา คือพัดสะพานเหรอคะหรือว่ายังไง
นี่ทุเรียนบัวเชษครับอันนี้สวนนิตยา
อ๋อแล้วข้ามได้เขามอเตอร์ไซค์ข้าม
นี่ครับ
กำลังจะถามว่าเอาปุ๋ยมายังไงอย่างเงี้ยค่ะ
มาฝั่งนี้ค่ะมาฝั่ง
มีฝั่งหนึ่ง
โอ้
ข้ามทางไหนอะคะ
ฝั่งนี้รถมันเข้าถึง
อ๋อ
ถ้าจะมาเอาทุเรียนเยอะๆก็ต้องมาฝั่งนี้
แท็กซี่ ฝั่งหนึ่งรถเข้าถึง ข้ามทางไหนอ่ะ
หอมแล้วครับคุณผู้ชมเนี่ย
ทางเขื่อนเลย
โอ้
แต่ก็คือ
อ๋อ ขับข้ามเขื่อนข้ามสะพานเขื่อนไปแล้วก็ไปเรื่อยๆ
โอ้ ผลผลิตออกเยอะเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมมาดูปีนี้ เนี่ยครับสวนนิตยา กรกฎาคมคาดว่าจะได้กินนะครับ
อันนี้คือมันตกอย่างเงี้ยเหรอ
ว้าลูกออกลูกเยอะเหมือนกันนะครับ นี่
มันยังกินไม่ได้
อีกหน่อยเราก็ต้อง นอนอยู่นี่ ประมาณอายุประมาณ90 วันก็น่าจะได้เข้ามานอนอยู่นี่
อุ้ยอันนู้นน่ะโตแล้ว
มันมีชุดหนึ่งที่ว่า ออกมิถุนา
อ่ะ อืม
ในส่วนนี้ไหม
พี่ตี้ดูนี้โตแล้ว
มีแต่ว่ามันไม่เยอะ มีนิดหน่อย
ปีนี้คาดว่าจะได้ประมาณกี่ตัน ครับ
ไม่ทราบเลยว่าได้กี่ตันแต่ก็ประมาณ 3,000 ลูก
ประมาณ 3,000 ลูก
ได้อยู่
เอาไว้ลูกแล้วประมาณกี่ต้นเนี่ยครับ
ประมาณ โดยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ 40-50 ลูก
ของพี่มีทั้งหมดกี่ไร่ครับ
5ค่ะ
5 ไร่
5 ไร่ 80 ต้น
โอ
แล้วก็ผสมผสานด้วย
้ ปีนี้ลงทุนหมดเท่าไหร่ครับซื้อปุ๋ยอะไร
ตอนนี้ประมาณแสนกว่าบาท แสนต้นๆ
คิดว่าเมื่อผลผลิตออกจะขายโลเท่าไหร่
ก็ต้องรอดูตลาดอีกทีค่ะ
ครับผม ความจริงพี่นิตยาบอกว่ารถเข้าถึง
เข้าถึง
แต่ว่าเรามาทางที่มัน adventure
ใช่
สวยสวยครับทางนี้สวยได้เดินข้ามสะพาน
แต่สะพานยังไม่ได้ทำ
ยังไม่เสร็จ
ค่ะ
ครับ ตอนแรกผมนึกว่าสะพานน่ะรถมอไซค์ไต่เข้ามาได้
ได้ตอนแรกได้ค่ะ
เออ
เดี๋ยวต้องทำใหม่แล้วก็ต้อง ใช่มันต้องขนเข้าขนออก
เนาะ
ทางนี้เพราะว่าทางนี้มันใกล้
ใกล้เนาะ
ค่ะแต่ฝั่งนี้มันก็ไกล
ครับ อ๋อ
แต่ว่าสามารถ เอารถคันใหญ่มาได้
ครับผม นี่ ผลผลิตล็อตแรกเนี่ยออกเดือนไหนฮะ
ประมาณมิถุนาค่ะ
อ๋อครับผม
มีแต่ว่ามีไม่เยอะ มีนิดหน่อย
หินหนูค่ะเห็นทางผ่านมาตรงที่ฝั่งก่อนเข้าสะพานอ่ะหินเยอะมากเลยในสวนยางอ่ะ
อืม
ตรงสวนยางอะค่ะ
ใช่ ก็คือเป็นหินเดิมๆที่อยู่ในพื้นที่ก่อนที่จะมาปลูกเลยถูกไหมคะ
หินเดิมเดิม
ใช่ใช่
ไม่ได้เอาออกหินก้อนมันเริ่มเลย
อันนี้ก็เนี่ยรุ่นแรก
โอ้อันนี้น่าจะได้
เดือนนี้
อันนี้ที่กำลังจะมิถุนายนนี้อ่ะ
กินเดือนไหนครับเนี่ย
แต่รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นหลัง
อืม
อันนี้อายุประมาณกี่เดือนแล้วครับ
อันนี้ ประมาณ50 วันค่ะ
โอ้50 วัน
อืม ก็ สองเกือบสองเดือน
อีก 2 เดือน มิถุนา
มีทั้งหมด80ต้นนะครับ นี่พี่เขาใส่เบอร์ไว้นะตีนี่
ไหน
อันนี้ต้นที่ 64
ต้นที่ 64
มีกี่ต้นนะคะ80ต้น
80 ต้น
8 มีมังคุดด้วยปีนี้ มังคุด
อืม
เออนั่นไงขาวๆเต็มเลย
โอ้มังคุดพี่จอ
ต้นนู้นโห
นะคะต้นนั้นก่อนเหรอคะ
ต้น
โอ้แต่ต้นนี้ลูกยาวดีครับ เป็นพันธุ์อะไรครับเนี่ย
หมอนทองค่ะเหมือนกัน
โอ้แต่ผมเห็น
แต่ว่าจะเป็นต้นคู่
อ๋อ เห็นต้นนี้นี่ นี่ลูกยาวดีคุณผู้ชม นี่คือสวนนิตยา80ต้นก็ดูแล2คนนะครับ ก็กำลังดีกำลังดีนะครับ
กำลังพอดี ไม่ต้องจ้าง
ต้นนี้ก็ผลผลิตเยอะเลย
มังคุดนั้นประมาณเดือนไหนได้ทาน
น่าจะ เดือนหน้ามิถุนา พฤษภามิถุนาประมาณนี้
คุณผู้ชม
บางทีก็ มีรุ่น มีหลายรุ่นอ่ะ
ต้นนี้ก็ดกนะครับเนี่ย
มีหลายรุ่นเลย ต้นนี้สวยมาก
ใครบอกสุรินทร์ไม่มี ทุเรียนนี่ไงครับ
ตูดมันแล้วตูดมันแบบมีไอ้นี่เยอะแบบดีมากเลย
ทุเรียนบัวเชษ
จริงค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมก็ เป็นอีก เส้นทางหนึ่งที่ชวนมากินทุเรียนนะครับที่ อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ ต้น ไม่สูงมากนะครับที่เขาปลูกประมาณ 7-8 ปีนะครับ ดีจัง อันนี้ น้องเนตตี้นะครับกำลัง ถ่ายรูปทุเรียนอยู่ นี่น้องเช่กำลังสนใจ มังคุดอยู่นะครับจะไปปลูกที่สวน คุณนายนะคุณนายเช่
ต้นนี้จะดกหน่อย
จริงค่ะต้นนี้เยอะมาก แต่มันดกแต่ต้นเลย
ฝั่งนี้ไม่ค่อยดก
อ๋อ
เพราะว่ามีดอกบานช่วงที่มันหนาวจัด ดอกมันก็เลย
โอ้ลูกนี้โต
แล้ว <clears throat> แล้วฝนตกที่ผ่านมามัน
ลูกนี้โตครับคุณผู้ชม
ก็ร่วงปกติ ร่วงแต่ไม่ได้เยอะใบอ่อนมามันก็ร่วง มันเป็นธรรมชาติของผลไม้
นี่แหละคือสวนนิตยาครับ อำเภอบัวเชษ
จะออกเดือนนี้
จังหวัดสุรินทร์ ตอนนี้จองหมดหรือยังครับพี่
ยังเลยค่ะ
ยังนะครับ
ยังไม่ได้ให้จองเลยถ้าใครจะมาก็เชิญที่สวนได้เลย
เชิญที่สวนได้เลยเนาะ
ไม่รับจอง
ไม่รับจอง
ถ้าอยากได้ก็
นี่เขามีกลยุทธ์พิเศษครับคุณผู้ชมเขาอยากให้มาดูสวนเขาด้วย
มาที่สวนได้เลย ต้นแรกไอ้รุ่นแรก
ต้นนี้เป็นโอ้โหเยอะมาก
โอ้ เยอะเยอะเนาะเยอะเยอะเยอะ
ตอนลูกเล็กประมาณเนี้ยเหมือนว่ามันน้อย
ค่ะ
แต่พอมันใหญ่ขึ้นมันก็จะดูเยอะ
อืม ต้นไม่ใหญ่แต่ลูกก็เยอะ
แต่ลูกเยอะมาก
อันนี้โดนหักไปแล้ว นี่
โอ้โหลูกเยอะมากครับ
เต็มตัวเลย มิถุนากรกฎา
นัด จองลูกไหน
จองตรงต้น
โอ้โหจองตรงต้นนี้เนาะ โคนมันนี่เนาะ
ต้นหนึ่งประมาณ40-50ลูกได้ไหมคะหรือว่า
ต้นนี้ก็อยู่ที่ประมาณ60 กว่า
60 กว่าลูก
60
อันนี้ต้องปิดทิ้งไหมครับ
ต้องเอาออกค่ะ
เอาออกเนาะ โอ้โหครับคุณผู้ชมทุเรียนเยอะมาก
ต้องเอาออกไม่เสียดายนะเนี่ย
เชิญที่สวนนิตยานะครับที่
เสียดาย
อันนี้บ้านจรัสใช่ไหมครับ
ถ้าไม่เอาออกมันก็ไม่ตรง
บ้านจรัส บัวเชษ
เราก็จะเอาอันที่ลูกเบี้ยว
อืม
รูปทรงไม่ได้อย่างเงี้ยเนาะ
ลูกมันเบี้ยวก็ต้องเอาทิ้ง
แย่งไม่แย่งก่อน
ค่ะ จะเรียกอาหารไม่อาหาร
อู้ต้นนี้ก็ดกเหมือนกันนะครับ ต้นนั้นก็ดกครับดกทุกต้นเลย
ต้นจัง
โอ้
ว่าไม่ค่อยดกนะปีนี้
โอ้ไม่ค่อยดกเหรอครับพี่โอ
ไม่ค่อยเยอะ
ปกติจะได้เยอะก้ว่านี้เหรอคะ
ไม่
โอ
ถ้า8 ปี 9 ปีแล้วมันก็จะเยอะกว่านี้แต่ว่า
้ อ๋ออันนี้กี่ปีครับ
อันนี้ 9 ปีค่ะ
9 ปี
9 ปี
เดี๋ยว
มันให้ผลผลิตตั้งแต่ ได้กี่
4 ปีได้
4 ปีเหรอครับ
แสดงว่าเธอเขาขายมา5
อืม
ปีแล้วขายที่ไหนคะตลาดที่
ขายในสวน
ก็คือ
ขายในสวนอย่างเดียว
ที่ผ่านมาคือขายในสวนอย่างเดียว
ในสวนอย่างเดียวไม่ต้องออกไปไหนเลย
สุดยอดเลยครับ
อ๋อ
ขาย
อืม
เขาติดต่อมาเองค่ะคะเข้ามาเลย
แค่ ติดต่อแล้วก็เข้ามาเองเลย โดยที่เราไม่ต้องออก
ไปไหนเลย
ข้างนอกเลยใช่
โอ้สุดยอดเลย
ว่าต้องตัดให้ใช่ไหมคะเขามาหยิบ
มีปลอกให้ไหมครับเข้ามาแล้วปลอกให้
ปอก
ปอกให้เลย
ขายบ้าน
อ๋อมี
ขายพร้อมปอกอืม
ค่ะถ้ามันสุกเราก็ได้ทานถ้าไม่มีเราก็คือว่าอด
อืม อื
<laughs> ต้องไปทานที่บ้าน
ม
นอกจากมีกล้วยมีมังคุดแล้วอ่ะมีอะไรแซมในสวนอีกไหมคะ
มีลองกองค่ะ
อืมลองกอง
ฝั่งนู้น ลองกองกับเงาะ
อ๋อมีเงาะด้วย
แต่ว่าเงาะไม่ค่อยมีหรอกปีนี้
อ๋อ
มีนิดหน่อย
อืม
เงาะปลูกประมาณกี่ต้นครับ
เงาะ5ค่ะ
5 ต้น
ตรงนี้
ต้น
3ตรงนู้น2
อืม
เยอะเยอะเพราะว่า
มีเยอะอืม
ครับ
ไม่มีแดด
อืม
ถ้ามีแดดก็ไม่ค่อยมี
ครับล็อตแรกเนี่ยจะได้กินช่วงเดือนไหนครับ
ประมาณมิถุนาค่ะกลางเดือนค่ะ
มิถุนาเนาะอีกเดือนหนึ่งกลางเดือนหน้าเนาะ ประมาณอีกเดือนหนึ่งเนาะ ในฐาน
เดือนหนึ่ง
รีบจองนะครับคุณผู้ชมที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ
อร่อยนะอร่อยมาก
มีไม่เยอะค่ะ
ที่สวนนิตยาเดินทางยังไงครับสมมุติมาจากอำเภอเมืองสุรินทร์
ก็ตรงมาเรื่อยๆเลยแล้วก็มาถึงสี่แยกตรงอบต.ก็ตรงมาเรื่อยๆ
อืม อืมอบตจรัสเนาะ
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็มา
อืม
จะมี ไอ้ที่เขารับซื้อยาง อยู่ซ้ายมือขวามือ
อืมโทรหาเบอร์ไหนครับ
061 069 7225
พี่นิตยาเนาะ
ค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
อันนี้มันหนักแล้วเสียดายจัง
เสียดาย
มันหล่น มันหัก
กินได้กินได้
มันไม่มีกลิ่นเลยพี่โต้
หืม
ไม่มีกลิ่น
มันยังไม่
มันยังไม่แก่
น้องยังไม่แบบอุ้ยนี่อันนี้มันก้อนนี้เอง
ใช่
มันเพิ่งร่วงสมัยจริง
กิ่งยัง
มันเป็นโรคด้วย
อื ม
เพราะว่า ปกติมันเป็นแบบนี้
ค่ะ
นี่ครับวันนี้ ตอนแรกเราก็ทุลักทุเลทัวร์แต่เราเข้ามาข้างใน น่าเที่ยวนะเป็นสวนเกษตร
เออสวยสวย
eco tour ไหมเนี่ยเขาเรียกเนาะ ท่องเที่ยวเชิง agriculture ไหม ท่องเที่ยวเชิงเกษตร อ่ะว่ากันไปนะครับคุณผู้ชมแต่ว่านี่แหละมา ถ่ายทอดบรรยากาศสวนทุเรียนที่ อำเภอบัวเชษนะครับที่สวนพี่นิตยาให้ทุกคนได้ชมแล้วก็ติดตามแล้วก็ตามมานะครับคุณผู้ชม พี่เขาบอกว่าล็อตแรกเนี่ยได้กินแน่นอนช่วงเดือนกลางเดือนมิถุนายนนะครับ นี่เลย เคยรับกรุ๊ปนักท่องเที่ยวไหมครับรับนักท่องเที่ยวไหม
เคยค่ะ
มีโฮมสเตย์ให้นอนหรือยังครับ
ไม่
ยังเนาะยัง
ยัง
ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้างพี่
เขาศาลา
โอ้เขาศาลา
น้ำตกไตรคีรี
นี่น้ำตกไตรคีร
น้ำตีกถ้ำเสือ
น้ำตกถ้ำเสือ
มีหลายที่อยู่ค่ะ
ตรงอะไรนะที่เขาเรียกตรงชายแดนอะที่เลยเข้าไปตรงบัวแปดกีบตรงเลยไปนั่นนะ
บัวเป็ดกีบ
ช่องอะไรนะครับช่องพลิกบ่
ช่อง พริกบอก
ใช่ไหมที่เราไปอะช่องอะไร
สักครู่นะคะไม่ใช่สายตะกูหรอกเนาะไม่ใช่สยาม
<laughs> ไม่ใช่ โอ้ดีงามครับคุณผู้ชม
เลิศมากเลย
เนตตี้ชอบนะครับ
อันนี้
คุณไอเช่จองไว้แล้ว 10 ลูก
รุ่นใหญ่อยู่ ต้นนี้ใหญ่มากเลย
โอ้อันนี้นี่ก็กลางเดือนหน้าเนาะครับพวกนี้
โอ้โหดูข้างบนดีนะตี้มองเห็นข้างบนเปล่า
ใหญ่ใหญ่มากเลยประมาณได้ประมาณ3.5 โลได้อยู่
ท
อืม
มเลยทมเลยมองบอกโอนกวนเจ้า
จริงเราข้างบนใหญ่มาก อืมเราไม่เห็นข้างบนข้างบนใหญ่
แต่อันนี้ก็จะ ลุก
ลูกๆแต่ว่าเยอะค่ะ
มันดูมันแบบเป้งอ่ะ
ปิ้ง
เหมือนต้นจะไม่ยังไม่ นานเท่าไหร่ปะคะหรือว่าไง
ยังไม่โตนี่เหมือนใช่มันเท่ากันแต่ว่าเหมือนว่ามัน
อ๋อ
เป็นโรคแล้วมันจะโตจะตายก็ไม่ตายจะโตก็ไม่โตสุดท้ายก็มีลูกให้
อ๋อ
อดทน
ตายขึ้นพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นตายขึ้น
ถึงต้นทุเรียนต้นนี้
โอ
เหมือน้ตายแล้วเกิดใหม่
โบ
อายุเท่ากันแต่ตอนเล็กก็เพื่อน
นี่แหละสวนนิตยามาจองได้เลย EP นี้
อันนี้
สุดยอดเลยครับพามา
ถ้านี่ มัน
สวนทุเรียน
ใช่ค่ะถ้ามันกองเยอะ
บางคนเขาไม่มีงบไปซื้อ
แต่พวกหนูก็ชอบลูกที่แบบไม่ได้ใหญ่มากแค่นี้มันก็จะ
ใช่
พ่อกินวันละลูกอย่างเงี้ย
ไม่พอ
อะไรนะ
ไม่พอ
ไม่
กินแล้วลูกไม่พอ
กินวันละลูกเขาบอกไม่พอนะจ๊ะ
กินไปเลยวันละหนึ่งลูก
อืมไม่พอ
ต้องเบิร์ดเนี่ยสองลูก
กินทุกวันตลอดระยะหน้าทุเรียน
อันนี้
ลูกโตมากเลยลูกใหญ่
ก็เหมือนกันลูกใหญ่ รุ่นแรก
รุ่นแรกเลย
อันนี้ก็ประมาณ4 โลนะ
นะคะ
อันนี้รุ่นปีเดิมเลยนะเนี่ยคุณผู้ชม
โอ้อันนี้ใหญ่
ใครขึ้นไปผูกครับเนี่ยทำไมเก่งจังเลยครับ ขึ้นปีนขึ้นเลยใช่ไหมครับโอ้
ว่าทาง
ไม่กล้าขึ้นหรอกมัน
บางลูกมันใหญ่เนาะมันต้องดังก้านเอาไว้อะ
อืม
ต้องดามไว้
ใช่
อันนี้ก็
ดูกิ่งมันจะเล็กกว่าไงทุเรียนมันหนัก
อยู่
เนี่ยครับอย่าลืมนะครับ กลางมิถุนายนนะครับ2568นี่เนี่ย
มันอันนี้เรียกว่าแขนง
มากิน ทุเรียนได้
แขนงจากที่ตัด
ที่สวนพี่นิตยานะครับที่
ลูกมันไป
อำเภอบัวเชษ
มันจะมี
นะครับ
พวกกิ่ง
เบอร์โทรก็ในคลิปนะครับเปิดดูให้จบ
เราไม่ต้อง
จะเห็นเบอร์โทรทันที
เนี่ยมีปัดดอกเองมี
ทำเองทุกอย่าง
ปัดดอกปัดลูก
ทำเองทุกอย่างนะ
ทำเองทุกอย่างตั้งแต่ตัดหญ้า ตัดหญ้าเอง
ตั้งแต่ปลูก
ตั้งแต่ปลูก
ตั้งแต่ไปซื้อพันธุ์ ทุกอย่างเลย
ได้เลย
นัตตี้จองไว้กี่ลูกแล้วครับ
ทำเองทุกอย่าง
นี่หนูจองไว้ลูก4 โลเนี่ยลูก 2 โล
ลูก4 โล
ต้องไม้ทัน
หนูกิน4 วันอิ่มไหมพอไหม
ถ้าไม่ทัน
ต้องมาให้ทันนะ
วันเดียว
มาไม่ทันก็หมดนะ
มาไม่ทันก็วันเดียวค่ะ100 ลูก
พรึบเดียวหมด
ขายไม่ถึงวันหรอก
100 ลูกหมดภายในพริบตา
ขนาด1,000 2,000 ลูกอาทิตย์เดียวยังเกลี้ยงตับเลย
หมด ความต้องการเยอะมาก ความต้องการกิน
ไม่ถึงอาทิตย์หรอกประมาณ4 วัน 5 วันก็หมดแล้ว
ปลูกมาตั้งนานเนาะกินแป๊บเดียว
แต่ก็ยังดีกว่าบั้งไฟนะบั้งไฟเนี่ยทำมาเป็นเดือนจุด ไม่
ปืด
หมดเลย
หายหมด
ปืด
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามแล้วก็รับชมใน
เดี๋ยวยังไงหนูพาถ้าจะ
คลิป ทุลักทุเล
มาก็เดี๋ยวพามาให้ก่อนว่าจะมาวันไหนวันนี้กี่คน
สวนทุเรียนในวันนี้
เผื่อว่าจะได้ เข้ามาก่อนล่วงหน้า เพราะว่าน่าจะมีประมาณ30 คน
นี่เรามาจองไว้แล้วครับคุณผู้ชมมี
ก็จะรู้ว่า ลุง
นักท่องเที่ยวประมาณ30 คนนะที่จะมากินทุเรียนในสวนนี้ ในช่วงเดือนกรก
เพราะว่าของหนูแกฝากว่าเนี่ย
ฎาคมนะครับ
คือตัวอย่างว่าอย่างนี้แล้วก็แกฝากให้ พี่ๆมาดูกันวันนี้
นี่อันนี้ลูกที่หล่นครับ
โตโต้พี่เช่แล้วก็หนู
ลูกที่หล่น
ก็จะต้นไม้มา แต่คิดว่าคงมาได้แหละ
ตอนเดินก็ต้องระวังนะครับเมื่อกี้โดนไปละ
ต้องมาให้ถึง
ส่วนก่อน เริ่มกินได้คือกลางมิถุนายน แล้วก็มีให้ ของสวนพี่นิดมีจนถึงประมาณ
ขอบคุณครับ